สวัสดีครับท่านผู้ชม นะฮะก็ห่างหายการทำคลิปเกี่ยวกับ การตกปลาแล้วก็การ รีวิวพวกอุปกรณ์ตกปลามาก็ นานหลายเดือนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรอกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งรอกตัวนี้จริงๆแล้วนี่ นะฮะถ้า จะว่ากันไปแล้วก็เป็นรอกที่ราคาถูกๆนะครับเป็นรอกที่ราคาถูกๆแต่เป็นแบรนด์ที่ เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือ ยี่ห้อ shimano นั่นเองนะครับ สาเหตุที่ไปได้รอกตัวนี้มาก็เพราะว่า รอกตัวที่ใช้อยู่สำหรับตกปลาขนาดเล็กนะครับผมตกปลาเนี่ยผมจะตกทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ นะก็ รอกตัวนั้นมันบังเอิญมันเสียนะครับมันเสียก็เลยไป ลองประมูลใน เฟซบุ๊ก มาดูนะครับก็ไปดูราคามาก่อนแล้วล่ะครับว่ารอกตัวนี้มันราคาเท่าไหร่นะ ก็ไปประมูลมาได้ราคาก็ต่ำกว่าท้องตลาดนิดหน่อยนะครับก็ถือว่า ได้ราคาถูกนะฮะ ตัวนี้ก็คือรอก shimano นะครับ shimano fx สองพันห้านะ shimano fx สองพันห้า ครับซึ่ง ไอ้เจ้า fx สองพันห้า ตัวนี้นะก็เป็นตัว ตัวใหม่ นะครับที่ออกมาแทนที่ออกมาแทนตัวเก่า ที่ ตอนนั้นตัวนั้นจะมี หนึ่งลูกปืนนะครับแล้วก็ไม่มีลูกปืนกันตีกลับส่วนตัวนี้ ตามสเปคก็บอกว่า มี สองลูกปืนนะสองบวกหนึ่ง นะครับสองลูกปืนแล้วก็อีกหนึ่งลูกปืนคือลูกปืนกันตีกลับนะครับ เบรกนะน้ำหนักเบรกสี่กิโลนะครับหรือเก้าปอนด์ น้ำหนักเบรกสี่กิโลหรือเก้าปอนด์ อัตราทด ห้าต่อหนึ่งนะครับอัตราทดห้าต่อหนึ่ง รอกตัวนี้จะจุสาย แปดปอนด์นะครับขนาดแปดปอนด์ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร นะครับ ขออภัยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหลานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหลา ส่วนสายที่มีหน้าตัด ศูนย์จุดสองห้า ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบเมตร นะได้หนึ่งร้อยหกสิบเมตร เรามาดู ข้างในกันนะครับ เปิด กล่องออกมาดูนะครับก็ ภายในกล่องก็จะมี ใบรับประกันจากบริษัทมอกลี่ นะ จากบริษัทมอกลี่ ซึ่งแน่นอนครับว่า นะ รอกของ shimano ทุกตัวนะครับ จะมีการรับประกัน ทุกตัวนะครับ ก็จะมีคู่มือ นะ นะครับแผ่นไดอะแกรม นะครับละเอียดยิบเลย นะละเอียดยิบเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันพิเศษตรงไหนแผ่นคู่มือตัวนี้นะครับ เรามาดูรอกกันครับ รอกรุ่นนี้จะเปลี่ยนสีนะ ตัวนี้จะเป็น เบอร์สอง สองพันห้า เอฟ สี่ นะ fx สองพันห้า เอฟ สี่ รุ่นที่ ก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น เอฟ บี นะครับ จะเป็น spool สีเงิน นะครับเป็น spool สีเงิน ส่วนตัวนี้จะเป็น spool สี ดำคาดสีทองคาดดำนะสีทองคาดดำ สวยทีเดียวนะครับทำสีมาได้ สวยทีเดียวนะ ดูนะ นะฮะ ทำมาได้สวยแล้วก็สปูน แข็งแรงเลยนะครับทำมาแบบแข็งแรงเลยนะครับ สปูนแข็งแรงมาก ฮะ ส่วนตัวโรเตอร์เป็น กาไฟ นะเป็นกาไฟ แขนกวนตรงนี้นะครับก็ เป็นตามสไตล์ของ shimano คือ ใช้เป็นสแตนเลสแข็ง แต่ว่าจะเป็นเส้นเล็กนะครับไม่ทำไม่ทำมาเส้นใหญ่ แต่แข็งแรงนะครับแข็งแรงอยู่ นะ ส่วน แขนรอกนะครับมือหมุนเนี่ย นะครับ ก็จะเป็น โลหะ ชุบนะโลหะชุบเป็นโลหะชุบโครเมียมนะครับเป็นโลหะชุบโครเมียม ตัวเรือนนะครับตัว body เป็นกราไฟต์นะครับแล้วก็มี โลหะตรงนี้นะครับเป็นโลหะชุบโครเมียม มาเสริมตรงท้ายเพื่อความสวยงาม นะ ขารอกก็เป็นกราไฟต์นะครับแต่ก็แข็งแรงนะครับลักษณะแข็งแรงเลยทีเดียว นะ รอกที่มีเพียงแค่ สองลูกปืนกับอีกหนึ่งลูกปืนกันตีกลับ นะครับแต่หมุนลื่นมากเลยนะครับ หมุนลื่นมากเลย นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับตามสไตล์ของ shimano นะครับ ลักษณะคือทุกส่วนในอุปกรณ์แน่นเปี้ยนะแข็งแรง ที่ แตกต่างไปจากรุ่นเดิม ก็คือตัวนี้ นะครับ สวิตช์กันตีกลับเนี่ย จะมาอยู่ตรงนี้นะด้านข้างนี้เล็กๆเนี่ย นะครับ ทำมาเล็กๆอยู่ด้านข้างนี้ ผมว่า นะจริงๆแล้วเนี่ย รอกรุ่นใหม่ๆ หลายยี่ห้อนะครับ ก็ไม่ทำมาแล้วครับตัวสวิตช์กันตีกลับเนี่ยนะ ไม่ทำมาแต่ตัวนี้ยังทำมาอยู่นะครับก็คือทำทำกันตีกลับมาให้สองชั้น นะถ้าเรากดเข้าก็ สามารถที่จะ หมุนกลับได้นะครับ ต้องดันออกไปทางด้านขวานะครับให้มันง้างออกอย่างนี้นะ ง้างออกมาอย่างนี้ฮะ นี่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราดันกลับเข้ามาก็คือจะตีกลับได้นะครับ อ่า ทีนี้มาดู มาฟังเสียงคลิกเสียงหน่อย ผมไม่ชอบตัวเดิมนะครับตัว เอฟ บี ตรงไหนครับตรงที่เสียงมันเบามากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรอกที่จะเอามาไว้ สำหรับ ตีเหยื่อปลอมเป็นหลักก็ตามนะครับแต่ว่าบางครั้งเราไปตกปลาเล็กเล่นๆให้มันก็อยากให้มันมีเสียงเวลาปลามันดึงให้มันเร้าใจบ้างแต่ตัวนี้ลองฟังเสียงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เสียงค่อนข้างดังกว่านะครับเสียงค่อนข้างดังกว่าตัวเก่าเยอะนะครับดังกว่าเยอะเลย นะเดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับ เนี่ย นะครับฝารอกจะมีระบบ กันฝารอกตกน้ำ นะเราหมุนออกมาสุดแล้วจะดึงออกจะไม่ได้มันจะมี ตัว เฟืองอยู่นะครับมีตัวเฟืองอยู่ข้างใน นะครับกันไม่ให้มันหลุดออกมาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็แต่เวลาหมุนจะมีเสียงเล็กน้อยนะครับ ข้างในนี้เป็นเบรก นะครับเป็นแผ่นเบรก นะก็จะไม่ไม่ไม่ถอดดูแล้วรอกขนาดเล็กๆคง น้ำหนักเบรกแค่ ห้า สี่กิโลแค่สี่กิโล น้ำหนักเบรกแค่ สี่กิโลก็ วัสดุก็ คงไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากมายนะครับก็ เป็นรอกสำหรับตกปลา ไม่ใหญ่มากนะครับปลาขนาดปลาเกล็ดขนาดสัก ห้าหกกิโลก็น่าจะพอไหวนะครับน่าจะพอไหว อ้าวนี่มาดูตรงนี้เลยคันนี้ นะครับ ลักษณะของ คลิกเสียงจะไม่เหมือนตัวเดิม นะจะไม่เหมือนตัวเดิมละตัวเดิมเป็นสปริง นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นสปริงละ นะตัวนี้จะเป็น แผ่นคลิกเสียงสามแฉก นะ ที่สปูลจะมี ตัวพลาสติกติดสำหรับ เหน็บเก็บสายมาให้ด้วยนะครับ เฟืองกรีดคลิกเสียง เป็น พลาสติกหนา นะอันเดิมจะเป็น เอ่อ โลหะ นะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันตรงไหนครับตรงไหนตรงที่ถ้าเป็น รุ่นเก่า มันเป็นโลหะมันก็จะแข็งแรงหน่อย ครับแข็งแรงหน่อยแต่ว่ามันก็จะทำให้ คลิกเสียงเราเนี่ย เสียหายได้ง่ายนะเสียหายได้ง่าย ก็จะสังเกตว่าคือรอกที่ ไอ้เฟืองตัวนี้เป็นโลหะนะคลิกเสียงถ้าเป็นคลิกเสียงสปริงจะหักได้ง่ายนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะไม่แข็งแรง นะเพราะเขาเสริม โลหะมาไว้ข้างล่างแล้วนะตรงนี้ จะมีโลหะเสริมไว้ข้างล่างนะครับแผ่นโลหะเสริมไว้ข้างล่างแล้วนี่นะครับ เนี่ย อ่า เนี่ยนะครับ มีแผ่นโลหะเสริมไว้ข้างล่างหนึ่งแผ่น นะ ซึ่งก็ เหนียวพอสมควรนะดูแล้วก็หนาพอสมควร นะครับ ก็ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหา คลิกเสียง หัก ได้นะครับอีก ระดับหนึ่งนะครับ เสียงดังเลยนะครับเสียงดังดีเลย เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึงนะครับ จะให้ดู เอ่อ เกลียวฝาเบรกนะครับ ตรงนี้นะครับ เกลียวฝาเบรกจะเป็นแบบเกลียวละเอียด ดูสังเกตดูนะครับตรงนี้จะเป็นเกลียวละเอียด จะเป็นเกลียวละเอียด มันแตกต่างเกลียวละเอียดนี่มันจะแตกต่างจากรอกตัวอื่นที่เป็นเกลียวหยาบตรงไหน นะครับ คือ ถ้าเกลียวละเอียดนะครับเวลาเราปรับเบรกเนี่ย มันจะค่อยๆปรับเข้าได้ทีละน้อยนะ ตามความละเอียดของเกลียวนะครับจะปรับเข้าได้ทีละน้อย ถ้าเป็นเกลียวหยาบคือเราหมุนแค่นี้อาจจะแน่นแล้วนะถ้าเกลียวละเอียดเราก็หมุนเข้าไปได้อีกหลายรอบ ข้อดีก็คือ เราไม่หมุน ทีเดียวแล้วมันแน่นเลย นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือเวลาปลาดึงออกไปถ้าเราปรับเบรกไม่ดีนะครับหมุนแรงไป เบรกล็อกก็ สายขาด นะครับ ถ้าใช้ตัวเบ็ดเล็กๆก็เบ็ดง้าง นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่สปูลก็จะมี พลาสติก หุ้มมาให้ด้วยแต่ตรงนี้น่าจะให้ ลอกออกได้นะครับเพราะมี ตัวให้จับดึงอยู่นะครับน่าจะลอกต้องลอกออกก่อนที่จะ ขึ้นสายนะครับ เอาแล้วผมจะให้ดูนะครับว่ารอกตัวนี้ที่ผมบอกว่าเขาให้ ไดอะแกรมมาละเอียดยิบเนี่ยมันดียังไง นะครับ ก็เพราะว่า เขาจะบอกหมดเลยนะครับว่าตรงจุดไหนเป็นลูกปืนตรงจุดไหนเป็นบุช นะ แล้วรอกตัวนี้ เราสามารถที่จะ เอามาโม นะเอามาโม ใส่ลูกปืนเพิ่ม นะครับใส่ลูกปืนเพิ่มได้ อีกหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะที่ แน่นอนที่สุดเลยจุดอ่อนของรอกรุ่นนี้ก็คือพอใช้ไปนานๆแล้ว นะจากตัวเก่านะครับแต่ตัวใหม่ไม่ไม่ทราบจะเป็นหรือเปล่าแต่ก็ ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นบูทเหมือนกันนะครับ ตรงน็อตนะครับ ตรงนี้ เมื่อใช้ไปนานๆพอมันเริ่มสึกนะครับในรอกราคาถูกเนี่ยวัสดุมันก็จะไม่ดีเหมือนรอกราคาแพง นะครับ มันก็จะ ฝืดพอฝืดปุ๊บเราจะหมุนลำบากแล้วนะครับตรงนี้มันไม่หมุนตามนะครับไม่หมุนตามไม่ลื่น บางทีมันก็ไปติดๆขัดๆนะครับ ติดๆขัดๆตรงนี้ก็ เรา ก็จะได้ เอาลูกปืนมาเปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับเปลี่ยนใส่ลูกปืนเข้าไปสัก สองลูก นะไม่รู้ว่าต้องดูในไดอะแกรมอีกทีนะครับว่ามันใส่ได้กี่ลูกนะครับมันมีบุตกี่ตัว นะครับ ตรงนี้ อีกที่หนึ่งนะครับ line roller เนี่ยนะครับตรง line roller เนี่ย เราสามารถที่จะ เอา ลูกปืนมาใส่เพื่อให้มันลื่นขึ้นได้นะครับ เพราะตรงนี้นี่สำคัญเลยนะครับถ้าไม่ลื่น นะสายวิ่งไม่ ไม่ดีนะครับเวลาเราเล่นกับปลาเนี่ยมันจะทำให้สายเกิดความร้อนนะเนื่องจากเกิดการเสียดสีนะครับเพราะว่าลูกเอ่อ บุตมันตายถ้าบุตมันตายนะนะครับ เราต้อง ทำความสะอาดมันให้ดีนะครับตรงนี้ไม่งั้นก็หา ลูกปืนมาใส่นะครับตรงที่เราจะใส่ได้ก็คือ หนึ่งลูกสองลูกละนะ แต่จุดอื่นนะจุดอื่นก็อาจจะมีจุดที่พอจะใส่ได้อีกนะครับเรามาดูกันนะครับว่า รอกตัวนี้ มีลูกปืนตรงไหนบ้างนะ มาดูที่ไดอะแกรมที่กล่องนะครับ ก็จะระบุเอาไว้นะครับว่ามีที่ แกน spool หนึ่งลูกมี ที่ ที่ฝารอกด้านซ้ายนะครับอีกหนึ่งลูก นะครับ เพื่อประคอง มือหมุนนะครับ แล้วก็ มีลูกปืนกันตีกลับนะครับอีกหนึ่งลูกลูกใหญ่เลยนะแล้วก็ที่เห็นเขา ใส่มานะครับลูกใหญ่เลยนะครับ ลูกปืนกันตีกลับ ตัวเก่าไม่มีนะมีตัวนี้ นะครับตัวใหม่มี ราคาเพิ่ม เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกแค่ ประมาณร้อยเดียวนะครับประมาณร้อยเดียว แล้วทีนี้นะครับเมื่อเรารู้ว่ามันมีลูกปืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราจะใส่ลูกปืนตรงไหนเพิ่มเข้าไปบ้าง นะ อันดับแรกเลยนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ลูกปืนเพิ่มด้านนี้ได้นะด้านนี้ได้อีกลูกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที่ line roller นะอีกหนึ่งลูก นะครับหรืออาจจะใครจะใส่สองลูกก็ลองดูนะครับว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับ ไปหาวัดขนาดใส่ดูนะครับ แล้วก็ที่ knob นะครับอาจจะใส่อีกหนึ่งถึงสองลูกได้นะครับ ก็จะเพิ่มความลื่นขึ้นมาอีกนะครับเพิ่มความลื่นขึ้นมาอีก นะครับดูโดยรวมทั่วไปนะครับรอกตัวนี้เป็นรอกที่ balance ดีมากเลยนะครับ balance ดีมากหมุนลื่นแล้วก็ balance ดีมากไม่ส่ายเลยนะครับ นะ ไม่ส่ายเลย ก็ชอบนะครับเป็นรอกที่ชอบตัวหนึ่งเลยนะครับถ้าตั้งแต่ ได้รอกมานะครับรอกตัวนี้เป็นรอกราคาถูกแต่ว่า มาคุณภาพดีมากนะครับ คุณภาพดีมาก เบอร์ สองพันห้าร้อย นี่ก็น่าจะเหมาะสำหรับที่เหยื่อปลอมหรือตกปลาเกล็ด ตกสปิว ก็พอได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเบอร์ สามพัน เบอร์ สี่พัน ก็ ตกปลาที่มันใหญ่ขึ้นไปนะครับ เช่นพวกสวายนะใส่สายใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ตก สามารถที่จะตกสวายตัวที่ไม่ใหญ่ มากนะไม่ใหญ่มากได้ ส่วน ตัว สองพันห้าร้อย เนี่ย ตัวนี้ก็ปลาไม่เกิน สามถึงสี่ กิโลเนี่ย คือ ห้า กิโลผมว่าเอาขึ้นได้นะผมว่าเอาขึ้นได้ นะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ขอฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อ ถ้าหากมีการทำคลิปใหม่ขึ้นมานะครับ ท่านก็จะชมเป็นคนแรกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ